อาร์เซนอลเตรียมย้ายไปใช้สนามเหย้าเป็นเวมบลีย์ครับ เพราะว่าอาจจะมีการเรียกว่า renovate เอมิเรตสเตเดียมใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครับผู้จัดการทีมชาติสวีเดนครับ ออกมาบอกว่า เฮ้ย ใครใช้โยเคเรสไม่เป็น นี่เดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูนะครับ ออกมาปกป้องลูกทีมครับนะว่าตอนนี้กำลังโดนกระแสเริ่มโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ถึงฟอร์มการเล่นที่ยังไม่สามารถทำประตูได้ใน หกเจ็ด เกมหลังสุดเลยนะครับนะเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟังและรวมไปถึงครับดาบิด ราย่าครับได้ข่าวดีครับ นอกจากจะได้ลูกคนใหม่แล้วนะครับสโมสรยังจะให้รางวัลเป็นสัญญาฉบับใหม่ให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วย ทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมมาในคลิปนี้ครับกันเนอร์เดลี่นั่นเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลเช่นเดิมเช่นเคยนะครับนะก็คุยกันทุกวันแบบนี้เลยนะครับมีข่าวสารให้อัปเดตตลอดนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเลย และถ้าใครรักอาร์เซนอลทั้งใจนี่ห้ามพลาดเลยนะครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วย แล้วก็คอมเมนต์ถึงทุกข่าวที่เราตั้งใจนำเสนอด้วยนะครับนะคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนั้นข่าวนี้เชิญได้เลยนะครับนะอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับมีข่าวครับนะฮะแต่ผมใช้คำว่าลือก็แล้วกันนะครับเพราะผมยังไม่ไม่กล้าใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นลือที่น่าสนใจนะครับก็อาร์เซนอลเตรียมขยายสนามเอมิเรตสเตเดียมครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับจุประมาณ หกหมื่น ที่นั่งนะครับให้เป็น แปดหมื่น ที่นั่งนะครับให้เป็น แปดหมื่น ที่นั่งนะครับก็อาร์เซนอลเตรียมหน้าโครงการใหญ่ครับขยายสนามเอมิเรตสเตเดียมครับ จากปัจจุบันเนี่ย จุประมาณ หกหมื่น นิดๆนะครับให้เพิ่มเป็น มากกว่า เจ็ดหมื่น ที่นั่งเป้าหมายก็คือ แปดหมื่น ภายใน สองพันยี่สิบแปด นะครับโครงการนี้คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จและสโมสรเนี่ยจะกลับมาครองตำแหน่งที่มีสโมสรที่มีสนามใหญ่ที่สุดในลอนดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับคือก่อนหน้านี้เคยใหญ่สุดนะครับก่อนที่เวสต์แฮมเนี่ยจะมาใช้ไอ้ลอนดอนสเตเดียมนะครับแล้วก็แซงอยู่ที่ที่สองหมื่น เอ่อ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ที่นั่งนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มีไอเนี่ยไอท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมอะนะครับก็สอง หกหมื่นสองพันห้าร้อย ที่นั่งนะครับอันนี้ก็อาร์เซนอลก็เป็นอันดับสามอยู่นะเพราะฉะนั้น หกหมื่น กับประมาณหลักร้อยอ่ะ หกเจ็ดร้อย ประมาณแถวนั้นนะครับ แผนการนี้ยังไม่ไม่ไม่ใช่แค่เพิ่มรายได้ต่อปีเท่านั้นครับยังตอบสนองความต้องการแฟนบอลครับที่ไปต่อคิวซื้อตั๋วปีกว่าแสนคนนะครับผมอยู่หนึ่งในนั้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับโครงการนี้ครับถือมีความซับซ้อนสูงครับเนื่องจากมีการต้องเติมนะฮะเกือบทุกสัดส่วนของสนามไม่ใช่เพียงแค่อัฒจันทร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะครับโดยการก่อสร้างคาดว่าจะใช้งบประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ล้านปอนด์นะครับโอ้โหเยอะมากนะ แล้วก็โครงถึงถึงเหรอวะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านปอนด์โหนั่น สูสีก็ทำสนามใหม่เลยนะเนี่ยนะครับ โครงการนี้อยู่ภายใต้การดูแลของ เค เอส อี ครับนะฮะก็สแตนโคเอนเก้นั่นแหละนะครับเจ้าของสโมสรแล้วก็มี บริษัทออกแบบ ด้วยนะผม ยังไม่ค่อยเชื่อแล้วกันนะแต่ว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริงนะครับอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องย้ายไปใช้เวมบลีย์ชั่วคราวเป็นเวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนในระหว่างการปรับปรุงรังเหย้านั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะส่วนตัวผม คิดว่าเป็นเรื่องดีคืออาร์เซนอลมีแผนจะขยายส สเตเดียมเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเอาจริงก็ใช้สนามนี้มาก็น่าจะเป็นหลักสิบปีแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นผมมาแอบแอบคิดของผมเองว่าถ้ามันจะ renovate ใหม่เนี่ยนะถามว่ามันทำได้ไหมผมว่าก็ทำได้มันไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะครับแล้วก็จริงๆทำเป็นโซนๆแบ่งเป็นโซนๆไปก็ทำได้นะครับช่วงปิดฤดูกาลก็น่าจะพอขยายได้ประมาณนึงเลยนะครับ ถึงขั้นไปใช้เวมบลีย์เลยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะเพราะเวมบลีย์เนี่ยใหญ่มากนะครับแล้วมันก็จะไม่ได้บรรยากาศของความเป็น ลอนดอนน่ะ มันได้ความเป็นลอนดอนแหละแต่มันจะไม่ได้บรรยากาศของความเป็นอาร์เซนอลแล้วกันนะครับผมผมแอบรู้สึกว่า ถ้าจะต้องย้ายสนามไปใช้เวมบลีย์ผมส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับส่วนตัวผมนะผมเป็นผมผมจะยอมแหว่งแบบอ่ะ ทำช่วงนี้ทำฝั่งนี้สแตนฝั่งนี้อ่าแล้วปิดสแตนฝั่งนี้ก็เหมือนคล้ายๆหลายๆทีมที่เขาทำอ่ะอ่าแล้วก็แล้วก็ใช้รังเหย้าตัวเองไปก่อนรายได้ก็สูญเสียไปเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเวเนี้ยน่าจะเหมาะสมมากกว่าหรือเปล่านะแล้วก็เริ่มสตาร์ททำเนี่ยจบฤดูกาลปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะไหมแล้วช่วงนั้นก็ไม่ต้องมีอย่างน้อยก็ได้มีเท่าไหร่อ่ะสามเดือนแล้วนะสองสามเดือนแล้วนะอ่าใช่ไหมทำเสร็จสักฝั่งหนึ่งไหมอ่าแล้วก็อีกปีนึงก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ใช่ปะไม่จำเป็นต้องปิดสนามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยอมรับว่าสนามอาร์เซนอลเนี่ยถ้าจะต้องต่อเติมก็ไม่ง่ายนะแต่ว่าก็เท่าที่ผมเคยไปดูและไปเห็นกับตามาแล้วนะ ผมเชื่อว่าทำได้ ผมเชื่อว่ามันมีมุมนั้นมุมนี้ที่ที่พอทำได้เห็นเห็นเลยอะว่าเว้นแหว่งเอาไว้ต่อเติมได้อะในมุมมองผมนะเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวถือว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะครับถ้ามันขยายก็จะทำให้เราซื้อตั๋วได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ <laughs> ไปดูเรื่องอื่นๆกันหน่อยดีกว่านะครับ ผมพาไปดู ข่าวนี้เลยแล้วกันโยเยอเคเรสนะครับแน่นี่ทางด้านผู้จัดการทีมชาติสวีเดนครับยอนดาวโตมัสสันครับแน่ก็ไปเป็นผู้จัดการทีมชาติสวีเดนแล้วนะออกโรงครับสวนนักวิจารณ์ครับที่มาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของวิกตอร์เยอเคเรสครับ ปัจจุบันเยอเคเรสจะยิงให้อาร์เซนอลไปแล้วสามประตูนะนะครับแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิด สองเกมมั้งรู้สึกติดติดกันอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นเกมถล่มลีดส์กับเกมชนะฟอเรสต์นะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยิงไม่ได้มาแล้วเนี่ยนะครับประมาณ หกเจ็ด เกมติดกันเลยนะครับรวมทุกรายการครับแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะ เริ่มโดนวิพากษ์วิจารณ์ยังไม่หนักยังไม่หนักยังไม่หนัก แต่ล่าสุดครับยอนดาวโตมัสสันครับผู้จัดการทีมชาติสวีเดนครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้อง กองหน้าคนสำคัญของทีมครับ เอ่อเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าใครบอกว่าเขาไม่มีอิทธิพลต่อเกมแสดงว่าพวกคุณเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องฟุตบอลเลยนะครับ วิกตอร์เนี่ยนะครับสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเขาวิ่งทำทางเขามีส่วนร่วมกับเกมสูงมากมันยอดเยี่ยมมากที่เขาทำผลงานได้ดีเสมอเมื่อมาอยู่กับสโมสรแห่งใหม่นะครับผมมามองแบบนี้นะผมมองคล้ายกับคุณยอนดาวโตมัสสันนะแม้วิกตอร์เยอเคเลสเนี่ย จะยังยิงไม่ได้เยอะมากอย่างที่เราอยากให้ยิงนะ แต่ถ้าพี่ๆดูพี่สังเกตดีๆเนี่ยนะครับ ซ้ายขวาเราเนี่ยทำผลงานได้ดีเฉยเลยนะ ปีกซ้ายปีกขวาเราเนี่ยทำผลงานได้ดีเฉยเลยนะโนนี่มาดูเอเก้ก็มีพื้นที่ในการเลี้ยงบอลเยอะขึ้นนะครับบูโกโยซาก้าทำประตูได้เลยนะมาติเนลลี่ลงมาเนี่ยทำประตูได้เลยนะครับผมมามองว่ามันเป็นผลพวงจากการที่ในเกมแล้วกันนะผมจะสังเกตเห็นว่ากองหลังเนี่ยมักจะพะวงกับเยอเคเรสมากที่สุดเลยนะครับเหมือนแบบ ถ้าจะต้องเลือกประกบเนี่ยเพราะมันประกบทุกคนไม่ได้นะครับประกบซ้อนเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยนะครับเขามักจะเอาไอ้ พี่เสยเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เสยเราเนี่ยก็เลยมีโอกาสมีพื้นที่ในการเข้าทำเนี่ยน้อยมากไม่ได้มีเยอะเหมือนเหมือนเหมือน ตำแหน่งอื่นๆนะครับแต่มันก็กลายเป็นไปเปิดพื้นที่ให้ตำแหน่งอื่นมีพื้นที่วิ่งมีพื้นที่เล่นมากขึ้นอันนี้ในมุมมองผมนะผมก็เลยมองว่ามันเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าและอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือ คำเป้าเจอเสมอนะครับเยอเคเรสจะไปอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญเสมอนะครับจะไปจะไปแบบพอเพื่อนเปิดมาจะถึงเขาแต่ว่ามันอาจจะถึงเขาแบบขาดขาดเกินเกินอยู่ถึงบางทีถลำไปมั่งบอลมาด้านหลังมั่งจับบอลต้องพลิกต้องพิงต้องแต่งต่ออีก สองสาม จังหวะอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่ามาปุ๊บ พื้นที่มีให้เล่นก็น้อยโดนประกบนะฮะแล้วบอลมันกว่ามันจะมาถึงมันมันเป็นบอลที่ยากอ่ะมันไม่ใช่บอลแบบรับได้ง่ายๆสวยๆอะไรแบบเนี้ยบางทีก็จับลั่นบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยคือคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าพอโดนประกบหลายๆตัวเนี่ยนะครับแล้วเพื่อนจะจ่ายบอลให้เราเนี่ยมันจ่ายธรรมดาไม่ได้นะคุณจ่ายแบบแปรง่ายๆอย่างเงี้ยกองหลังพวกก็เอาไปกินหมดถูกป่ะเพราะมันโดนประกบอยู่ถูกป่ะมันก็เลยจะต้องจ่ายบอลที่เล่นยากเพื่อจะได้ทะลุกองหลังมาถึงตัวกองหน้าได้นะครับอันนี้ต้องต้องต้อง ต้องเล่าแบบเหมือนเป็นเชิงทฤษฎีหน่อยๆปฏิบัตินิดๆอะไรแบบเนี้ยนะเพื่อจะได้เข้าใจว่าอ๋อทำไมมุมมองผมคิดแบบนี้นะแต่ว่าเอาล่ะก็ยังให้กำลังใจครับอยากให้เยเคเรสเนี่ยยิงประตูระดับสามสิบลูกต่อฤดูกาล <laughs> กดดันจัด <laughs> นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกผมพูดไปเขาไม่ได้ยินนะครับนะก็แต่ผมก็ผมก็เชื่อว่าเขาทำได้นะแล้วก็เป็นศูนย์หน้าที่มีศักยภาพครบเครื่องนะครับใหญ่หนาเร็วคล่องโอ้โหมัน ไม่น่าเชื่อยุคนี้มันจะผลิตคนที่มันมีครบทุกอย่างได้คนคนเดียวได้นะขาดแค่เรื่องของประตูละนะครับขาดแค่เรื่องของจำนวนประตูดีกว่ายิงประตูก็ยิงได้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวิกตอร์เยเคเรสจะยังคงดีเหมือนหลายๆคนที่หลายๆคนเชื่อนะเราก็มารอลุ้นกันไปแล้วกันนะครับไปดูอื่นๆดีกว่านะครับ ดาบิด ราย่าครับได้รับข่าวดีครับได้เป็นคุณพ่อมือใหม่ไม่พอนะครับนะฮะยังได้ เรียกว่าขึ้นเงินเดือนด้วยนะนะครับก็ล่าสุดครับดาบิด ราย่าครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอาร์เซนอลครับ โชว์ฟอร์มเหนียวแน่นครับได้รับคว้าถุงมือทองคำสองสมัยติดของ Premierleague นะปัจจุบันเนี่ยเก็บไปหก clean sheet แล้วนะครับเก็บไปหกไปเจ็ด clean sheet แล้วนะครับในการเริ่มต้นฤดูกาลเสียไปแค่สามประตูเท่านั้นเองนะครับก็สโมสรก็เลยมอบรางวัลครับด้วยการปรับปรุงสัญญาใหม่ครับคือปัจจุบันเนี่ยสัญญาเดิมมีถึงปี สองพันยี่สิบแปด นู่นเลยนะ แต่ว่าครับนะฮะก็จะมีการปรับปรุงเพิ่มนะครับโดยเพิ่มค่าเหนื่อยให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็การันตีว่าเขาจะเป็นคนสำคัญของทีมแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับดาบิด ราย่าครับแล้วก็นอกสนามครับนะฮะภรรยาเขาครับคุณ ทาเทียนาทรูบลูเนี่ยนะครับก็เพิ่งประกาศนะครับผมเห็นภาพนะ daddy แล้วก็มีเป็นเสื้อแล้วก็ daddy number one เนี่ยแล้วก็ราย่านะอ่ะก็เรียกว่าช่วงนี้กำลัง lucky in game lucky in love เลยนะสำหรับราย่าผู้รักษาประตูพ่อหนุ่มสเปนเรานั่นเองนะครับอ่ะไปดูเรื่องอื่นๆกันต่อนะครับทอสซาดีกว่า อ่าเลียนโดทอสซาครับมีข่าวว่าจะย้ายไม่ย้ายตลอดเลยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ ล่าสุดเนี่ย ทอสซาออกมาพูดนะครับ บอกว่ายังไงก็ยังยืนยันเหมือนเดิมไม่คิดจะย้ายออกจากอาร์เซนอลครับเลียนโดทอสซาครับบอกว่าไม่มีความคิดที่จะอำลาสโมสรครับแม้ช่วง ต้นฤดูกาลเนี่ยจะมีข่าวลือว่ามีหลายสโมสรสนใจตัวเขานะครับช่วงแรกที่ผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยข่าวลือคงจะมาจากการที่ผมไม่ได้ลงสนามมากนักแต่ตอนนี้ผมได้โอกาสมากขึ้นผมรู้สึกดีผมรู้สึกมีความสุขกับบทบาทของตัวเองในทีมนะครับซึ่งทอสซาก็ ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเป็นคนลงสนามมากที่สุดนะนับจำนวนนั้นเนี่ยทอสซามากที่สุดในทีมเลยนะนะปีนี้ก็เรียกว่าลงมาเป็น super sub ก็ทำผลงานได้ดีนะครับให้เล่นเป็นตัวจริงก็เล่นได้นะครับสำหรับเลียนโดทอสซานะ ไปดูเรื่องของซื้อซื้อขายขายเพิ่มเติมอีกนิดนิดนึงเลยก็แล้วกันนะครับก็อีกหนึ่งคนครับที่มีข่าวกับอาร์เซนอลก็คือโรดริโก้ของเรอัลมาดริดครับนะก็ปัจจุบันเนี่ยไม่ยังสถานการณ์ยังไม่ได้ดีนะโรดริโก้เองก็เรียกว่ายังไม่ได้ ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบบแบบสม่ำเสมอได้นะครับได้ลงเล่นไหมได้ลงเล่นนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ เหมือนไม่ได้เหมือนเป็นตัวหลักเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ผมอาจจะขออนุญาตขยับแบบนั้นก็แล้วกัน ก็เลยมีคนไปสัมภาษณ์นะครับ โรดริโกอนาคตของเขาจะอย่างไรนั่นเองนะครับมีเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแล้วก็หลาย ๆ ทีมนะครับมีข่าวลือในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าโรดริโกเนี่ยจะย้ายสโมสร แต่สุดท้ายครับก็ยังไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับและข่าวลือเชื่อมกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็ยิ่งเบาบางลงไปครับเมื่ออาร์เซนอลไปซื้อเอเบเรชีเอเซ่นะครับก็เลยทำให้โรดริโกเนี่ยกับอาร์เซนอลเนี่ยดูเบาบางลงไปนะครับปัจจุบันครับเอามาปัจจุบันเลยครับเอเอ่อไม่ใช่เอเซ่โรดริโกนะครับ ได้ลงสนามในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่กี่นัดน้อยมากนะครับ ก็เลยทำให้กระแสเรื่องอนาคตของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็เลยออกมาสัมภาษณ์ครับบอกว่า ผมทางเดียวที่ผมจะย้ายออกจากสโมสรแห่งนี้เนี่ยนะครับก็คือ สโมสรไม่ต้องการผม ใช้คำนี้แล้วกันนะเขาบอกว่า โรดริโกออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าวันหนึ่งเรอัลมาดริดบอกผมว่าหาทีมใหม่เถอะผมก็จะตอบตกลงนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นสโมสรณวันนี้สโมสรบอกผมว่ายังเชื่อมั่นในตัวผมนะครับนะก็เลยทำให้เขายังยืนหยัดต่อสู้ตัวจริงต่อไปนั่นเองนะครับกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะ ส่วนใครที่อยากจะได้นะก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวสบายๆสนุกๆหน่อยก็แล้วกันนะครับตอนนี้โอ้โหเหล่าบรรดาอดีตนักบอลเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ครับในวงการฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับอาร์เซนอลกันเยอะนะว่าปีนี้เสริมทัพดีมีโอกาสลุ้นแชมป์นี่นั่นนู่นนะครับพอล สโคลครับอดีตกองกลางห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดถึงอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันครับโดยพอล สโคลครับอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอาร์เซนอลณเวลานี้เนี่ยกำลังเล่นฟุตบอลในรูปแบบที่ จำเป็นสำหรับการคว้าแชมป์นะครับพอล สโคลบอกว่าเมื่อคุณดูพวกเขาเล่นนะครับดูอาร์เซนอลเล่นเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่านี่คือทีมที่เก่งจริงๆนะครับพอล สโคลบอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเกมกับนิวคาสเซิลที่ผ่านมานะครับซึ่งดูจะเป็นเหมือนการปลดเบรกมือเมื่อมาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาสู่ทีมและทำให้ ฟุตบอลในแล้วกลับมาเล่นในฟุตบอลในแบบที่คุณทุกคนคาดหวังจากทีมนี้ที่ทีมที่อาจจะเป็นแชมป์ลีกก็ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่พอล สโคลบอกนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ